คืบหน้า เจ้าหน้าที่นิติเวชตรวจสอบชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะและชิ้นส่วนสะบักซ้าย พบรอยกระสุนปืนด้านหลัง คาดถูกยิงด้านหลังเสียชีวิตก่อนนำศพไปแยกชิ้นส่วน เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน สภ.บางบัวทอง ขยายพื้นที่ค้นหาชิ้นส่วนมนุษย์ จากกรณีเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายนที่ผ่านมา เจ้าหน้าที่ตำรวจ สภ.บางบัวทองได้รับแจ้งเหตุ พบชิ้นส่วนมนุษย์บริเวณข้อมือและชิ้นส่วนต่างๆ ถูกชำแหละและใส่ถุงดำไปทิ้งในซอยเปลี่ยว และเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจ้าหน้าที่ตำรวจ ยังได้รับแจ้งว่าพบเลื่อยและขวาน ซึ่งคาดว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการก่อเหตุ ห่างจากจุดแรกที่พบชิ้นส่วนมนุษย์เพียง สอง กิโลเมตร เมื่อเวลา สิบห้า นาฬิกา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวน สภ.บางบัวทอง ขยายพื้นที่ค้นหาจุดน่าสงสัยที่คาดว่าจะเป็นจุดทิ้งศพ และได้ตรวจพบชิ้นส่วนที่เป็นกะโหลกศีรษะมนุษย์และข้อต่อ ซึ่งคาดว่า น่าจะเป็นข้อศอกหรือเข่าของผู้เสียชีวิต อยู่ห่างกันประมาณ สิบ เมตร บริเวณซอยผู้ใหญ่เลี่ยม หมู่ สี่ ตำบลพิมลราช อำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ซึ่งเป็นซอยที่อยู่ฝั่งตรงข้ามกับจุดแรกที่พบชิ้นส่วน ข้อมือเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น โดยชิ้นส่วนดังกล่าวถูกนำมาทิ้งในป่าข้างทาง และคาดว่าได้ถูกสัตว์หรือตัวเงินตัวทอง ฉีก กระชากถุงขยะออก เพราะมีเศษถุงดำกระจายเกลื่อน และมีการลากชิ้นส่วนมนุษย์ออกมาค่ะ ล่าสุดเมื่อเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา เจ้าหน้าที่จากสถาบันนิติเวชวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรมได้ลงพื้นที่ตรวจสอบชิ้นส่วนกะโหลกศีรษะมนุษย์และชิ้นส่วนสะบักด้านซ้ายเพศชายไม่ทราบอายุ ได้ตรวจสอบในเบื้องต้นพบรอยกระสุนที่บริเวณกะโหลกศีรษะด้านหลัง ซ้ายหนึ่งรู และมีลูกกระสุนไม่ทราบขนาดอยู่ในปาก จำนวนหนึ่งนัด และมีร่องรอยของการอุดฟันหลายซี่ และพบเส้นผมติดอยู่นิดหน่อย ยาวประมาณ เก้า เซนติเมตร ส่วนกระดูกคอมีร่องรอยถูกตัด จากของมีคม สันนิษฐานว่าอาจจะโดนยิงจากด้านหลังจนเสียชีวิตมาก่อนที่จะมาแยกชิ้นส่วน ส่วนชิ้นส่วนสะบักซ้ายคาดว่าอาจจะถูกสุนัขหรือสัตว์ คาบออกมาจากถุงขยะจึงทำให้ชิ้นส่วนดังกล่าวกระจายไปยังจุดอื่นๆ หลังจากนี้เจ้าหน้าที่นิติเวชจะได้นำหลักฐานทั้งหมดส่งตรวจเพื่อตรวจสอบหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไป ในส่วนของการค้นหาเพิ่มเติมทางเจ้าหน้าที่อาสากู้ภัยปอเต็กตึงได้ลงตรวจสอบบริเวณรอบๆบ่อน้ำแล้ว เนื่องจากบ่อน้ำมีลักษณะที่ตื้น มีน้ำลึกประมาณเข่าเท่านั้น หากทิ้งเป็นถุงขยะคงไม่จมลงไปในน้ำแน่นอน จึงไม่ต้องใช้ชุดดำน้ำเพื่อค้นหาและประสานเจ้าหน้าที่เทศบาลบางบัวทอง นำรถแบ็คโฮมาเคลียร์พื้นที่บริเวณรอบๆ ที่เป็นป่าและหญ้าขึ้นรกทึบ ซึ่งสงสัยว่าอาจจะมีชิ้นส่วนอื่นๆกระจายอยู่ เพื่อให้เจ้าหน้าที่ทำการปูพรมค้นหาต่อไป ป้าติ๋มอายุ หกสิบแปด ปี เป็นชาวบ้านอยู่ใกล้ที่เกิดเหตุได้เล่าว่าได้ยินเสียงรถทุกวัน ช่วงปลายเดือนที่แล้วรถน้ำเสร็จเข้าบ้านไม่เคยเห็นถุงดำ จะได้กลิ่นเหม็นเน่าตลอดเพราะจะวางยาเบื่อหนูเป็นประจำ ซอยนี้เป็นซอยตัน มีรถเข้ามากลับรถบ่อย ส่วนใหญ่จะเป็นรถจากบ้านหลังใหญ่ที่อยู่ในซอยแถวนี้ มีคนนอกหลงเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่เยอะ เนื่องจากพื้นที่แถวนี้ติดคลอง ทำให้มีตัวเงินตัวทองเยอะ เป็นไปได้ว่าอาจจะถูกสัตว์พวกนี้กัดหรือคาบชิ้นส่วนขึ้นมาได้ News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน